ทอมัดหมี่ สี่สิบเก้า ลำนะคะ งานทอจากศรีขอรภูมิที่แม่ค้าฝากขายมาเป็นลายอะไรนะ คุณผู้ชมเคยกิน อะไรนะ <laughs> หยังวะคุณผู้ชมเคยกินมะเขือพวงไหมนี่ค่ะ การจินตนาการของมะเขือพวง มัดหมี่ถึง สี่สิบเก้า ลำ ท้องผ้าจะเป็น เม็ดมะขามนะคะ ทอยกดอกหกตะกอนลายลูกแก้ว นะคะผืนนี้ เบอร์สี่นะคะ สวยมาก นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่นุ่งหน้านางแพทย์ไม่สะดวกนุ่งหน้านางนะคะ ก็จะนุ่งแบบนี้ให้ชม นุ่งให้ชม แล้วก็ซ่อนหน้านางได้ แล้วก็เป็นผ้าคลุมไหล่ชั้นดีได้ด้วยนะจ๊ะ สวยไหมคะ ลายมะเขือพวงนี่ก็โปรเหมือนกันค่ะ จาก สามพันห้าร้อย เพราะว่าขายถึงวันที่วันศุกร์นี้ตอนเย็นไม่เกินสามทุ่ม ก็จะส่งคืนร้านค้าให้เขาไปขายนะคะ เพราะว่าแกแพทย์ติดภารกิจไม่ได้ถ่ายทำลงเลยค่ะ เลยว่างวันนี้นะคะ ใครที่เห็นนี่ค่ะ ลายมะเขือพวงมัดหมี่ถึง สี่สิบเก้า ลำไม่ง่าย การมัดหมี่การแกะลายการทอ ไม่ง่ายนะคะ ท้องผ้าเม็ดมะขาม นี่ค่ะ มาดูหน้านางนะคะ ดูหน้านาง สวยไหมคะ จัดโปรให้สำหรับคุณผู้ชมนะคะ อยู่ที่ สามพัน สองร้อย บาท นี่เห็นไหม อาบน้ำยา ส่งทั่วไทย เพราะฉะนั้น ผืนนี้รีบจับจองค่ะ มะเขือพวง